ยอดผู้เสียชีวิตจากพายุไซโคลนชาฮีนเพิ่มขึ้นเป็น ห้า รายในวันนี้ โดยชาวประมงจากอิหร่านจำนวนหนึ่งยังคงหายสาบสูญ ขณะที่พายุไซโคลนชาฮีนได้เคลื่อนตัวไปยังโอมาน สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรานำเสนออีกหนึ่งภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศอาหรับตอนนี้ คือการเกิดพายุไซโคลนชาฮีน ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับอิหร่านและโอมานเป็นอย่างมาก รายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิป ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เจ้าหน้าที่ของโอมานระบุว่าทางการพบร่างของชายคนหนึ่งที่หายไปเมื่อครั้งเกิดน้ำท่วม พัดชายคนดังกล่าวหลุดออกจากรถยนต์ ส่วนในวันอาทิตย์ที่ สาม ตุลาคม ไซโคลนลูกดังกล่าวได้พัดขึ้นฝั่งโอมาน และมีเด็กจมน้ำเสียชีวิตหนึ่งราย และชาวเอเชียอีกสองรายเสียชีวิตเนื่องจากดินถล่ม และในอิหร่านสถานีโทรทัศน์ของทางการระบุว่าทีมกู้ภัยพบร่างของหนึ่งในห้าชาวประมงที่หายไปจากเมืองพาสบันดา ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวประมงใกล้พรมแดนปากีสถาน โดยช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานายอาลีนิกชาร์ตรองโฆษกรัฐบาลอิหร่านระบุว่าอาจมีชาวประมงถึงหกคนที่เสียชีวิตจากไซโคลนลูกดังกล่าวกรมอุตุนิยมวิทยาของอินเดียซึ่งเป็นหน่วยงานชั้นนำที่พยากรณ์พายุไซโคลนในมหาสมุทรอินเดียเปิดเผยว่าปัจจุบันความเร็วลมของพายุไซโคลนชาฮีนอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ ห้าสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง และจะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ โดยคาดว่าจะอ่อนตัวลงกลายเป็นพายุดิเปรสชันโซนร้อนในเวลาไม่นานนี้ ทั้งนี้พายุไซโคลนชาฮีนขึ้นฝั่งด้วยความเร็วลมสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ เก้าสิบสาม ไมล์ต่อชั่วโมงนั่นเองขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากสำนักข่าว InfoQuest นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศอาหรับ สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับประเทศโอมานและประเทศอิหร่าน นั่นคือการเกิดพายุไซโคลนชาฮีนนั่นเอง โลกเราทุกวันนี้ภัยพิบัติเริ่มรุนแรงมากขึ้นในแต่ละที่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนในทุกประเทศปลอดภัยจากภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในโลกเรานี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ